Mission News อัปเดตข่าวเศรษฐกิจธุรกิจประจำวันที่คนทำงานต้องรู้
สวัสดีครับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mission News นะครับประจำวันที่ 28 มิถุนายน 2564 นะครับก็อยู่กับผมแจ็คธีราติอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับของการทำงานละกันนะครับในช่วงของสิ้นเดือนนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับแน่นอนว่าในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเรียกได้ว่าดุเดือดกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 นะครับจริงๆแล้วเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยก็เพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นนะครับในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาจริงๆแล้วตั้งแต่ในช่วงของสัปดาห์ก่อนหน้าแล้วนะครับแต่แน่นอนแหละว่าด้วยจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นสวนทางกับจำนวนผู้ที่หายป่วยกลับบ้านเนี่ยนะครับสิ่งที่มาส่งผลเลยคือในเรื่องของจำนวนเตียงนั่นเองซึ่งสุดท้ายแล้วทางด้านของภาครัฐเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางศบคชุดเล็กชุดใหญ่นะครับกระทรวงสาธารณสุขเองก็ได้มีการออกมาตรการเพื่อที่จะมาควบคุมการแพร่ระบาดเพิ่มเติมนะครับก็อย่างที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับในช่วงของเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาว่า มีการออกมาตรการในการควบคุมการแพร่ระบาดเนี่ยในช่วงของตีหนึ่งนะครับของวันเสาร์นะครับที่ผ่านมาจริงๆเราก็คงใช้คำว่าวันเสาร์ไม่ได้อาจจะเป็นช่วงของวันอาทิตย์ละกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปภาพรวมนะครับของสถานการณ์ covid-19 ภายในข่าวแรกให้ฟังนะครับแล้วก็จริงๆแล้วถ้าหากว่าเราลองวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำได้เลยจริงๆเนี่ยคือเรื่องของการดูแลตัวเองนะครับมันอาจจะดูฟังแล้ว สิ้นหวังหรือว่าอาจจะฟังดูแล้วอาจจะเครียดหรือว่าเศร้าสักนิดนึงนะครับแต่เพียงแต่ว่าแน่นอนล่ะตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคือการดูแลตัวเองนะครับแล้วก็การที่เราจะต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังกันในทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการป้องกันโรคแล้วก็ในเรื่องของเศรษฐฐานะหรือในเรื่องของเศรษฐกิจส่วนตัวด้วยนะครับก็ในวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ 28 มิถุนายนนะครับวันนี้บ้านเรานะครับมีการรายงานพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็น New High ในรอบเกือบ1เดือนนะครับคือเมื่อวันที่31พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีการรายงานจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่อวันเนี่ยอยู่ที่ 5,485 รายนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่เคยมีตัวเลขที่สูงขนาดนี้มาก่อนนะครับจนวันนี้เนี่ยนะครับวันที่ 28 มิถุนายนนะครับเกือบ1เดือนหลังจากวันที่31พฤษภาคมที่ผ่านมา วันนี้มีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ 5,406 รายนะครับสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าจับตามองเลยคือว่าในวันที่31พฤษภาคมเนี่ยที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อพุ่งไปมากถึง 5,485 รายเนี่ย ในวันนั้นนะครับถือได้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับในเรือนจำตอนนั้นเนี่ยยังมีสัดส่วนที่สูงอยู่นะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อที่อยู่ภายในเรือนจำหรือสถานที่กักขังเนี่ยมีอยู่เพียงแค่9รายเท่านั้นและที่เหลือเนี่ยเป็นจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่มาจากระบบเฝ้าระวังแล้วก็การตรวจหาเชิงรุกหรือว่า Active Case Finding ทั้งหมดนะครับอยู่ที่ประมาณ 5,397 รายนะครับ ถือได้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นในทุกๆวันนะครับในช่วงนี้แล้วก็ตอนนี้เนี่ยแตะหลัก 5,000 แล้วเรียบร้อยนะครับในช่วงที่ผ่านมาจำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยอยู่ที่หลัก 3,000 4,000 5,000 มาโดยตลอดนะครับนี่เองนะครับจึงทำให้จากรายงานของทางด้านของศบคนะครับประจำวันที่ 27 มิถุนายนหรือว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีรายงานว่ามีการพบคลัสเตอร์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เพิ่มอีก 4 แห่งส่งผลให้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเพียงแห่งเดียวนะครับมีคลัสเตอร์สะสมอยู่ที่ 111 แห่ง แล้วก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมสูงที่สุดในประเทศนะครับแล้วก็เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ มีการประกาศนะครับพระราชกิจจานุเบกษาเรื่องของมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นมาตรการเร่งด่วนนะครับที่ได้มีการออกมาสรุปให้สั้นๆนะครับตอนนี้มีอยู่7ข้อด้วยกัน1คือการล็อกดาวน์ปิดไซต์ก่อสร้างและแคมป์คนงานก่อสร้างเป็นระยะเวลา30วันเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคนะครับในประเด็นนี้เนี่ยในประเด็นของการปิดแคมป์คนงานแล้วก็ปิดไซต์ก่อสร้างเนี่ยแน่นอนว่าเกิดสภาวะที่เขาเรียกกันว่าผึ้งแตกรังนะครับเพราะว่าเราอย่าลืมว่าแรงงานส่วนใหญ่ที่เข้ามาใช้แรงงานในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็เป็นแรงงานที่มาจากต่างจังหวัดหรือว่าเป็นแรงงานต่างด้าวนะครับแน่นอนว่าพอปิดแคมป์แล้วเนี่ยนะครับมันก็มีเรื่องของการดำรงชีวิตอยู่ที่อาจจะผลักดันให้กลุ่มนี้เนี่ยเขาต้องการที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนากันมากขึ้นนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าเดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังว่ามีพื้นที่ไหนบ้างที่ มาตรการนี้เนี่ยมีผลบังคับใช้นะครับก็คือข้อแรกเนี่ยการล็อกดาวน์ปิดแคมป์คนงานก่อสร้างแล้วก็ไซต์ก่อสร้าง30วันนะครับ ข้อ2อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากนะครับนั่นคือการห้ามนั่งรับประทานอาหารและเครื่องดื่มภายในร้านแล้วก็อนุญาตให้มีการจำหน่ายอาหารเนี่ยแบบกลับบ้านหรือว่า take home เท่านั้นนะครับซึ่ง จริงๆแล้วผู้ประกอบการร้านอาหารเนี่ยก็เพิ่งได้รับอนุญาตให้มีการนั่งรับประทานอาหารภายในร้านได้เนี่ยในช่วงของวันที่14มิถุนายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็เพิ่งจะมีการคลายล็อกให้มีการสามารถนั่งรับประทานอาหารในร้านได้ ถึง 5 ทุ่มแล้วก็อนุญาตให้นั่งรับประทานอาหารได้จำนวน 50% ของความจุของร้านนะครับซึ่งนี่เองมันก็เลยเป็นสิ่งที่ ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากหนึ่งเลยคือในเรื่องของเวลาที่มีการประกาศมาตรการออกมานะครับเป็นช่วงระยะเวลาประมาณ ตีหนึ่ง นะครับแน่นอนว่า ร้านอาหารหลายๆร้านนะครับผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยก็บ่นกันเป็นเสียงเดียวนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าหลังจากที่มีการคลายล็อกเนี่ยเขาก็ได้มีการสต็อกของนะครับซึ่งเป็นของสดเอาไว้ที่เขาได้คำนวณไว้แล้วว่าตรงนี้เนี่ยมันพอดีกับการขายทั้งการนั่งรับประทานอาหารในร้านแล้วก็การขายแบบ Delivery นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าร้านอาหารบางประเภทเนี่ยไม่สามารถที่จะทำ Delivery ได้นะครับอย่างเช่นร้านชาบูหรือว่าร้านหมูกระทะนั่นเองนะครับ อีกเรื่องนึงเลยก็คือในเรื่องของการออกมาตรการข้อนี้เนี่ยมันก็เป็นที่น่าสังเกตว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลังจากที่ในรอบแรกเนี่ยมีการประกาศห้ามนั่งรับประทานอาหารภายในร้านไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าจำนวนผู้ติดเชื้อไม่ลดลงเลยนะครับอีกทั้งยังมีการออกมาเรียกร้องของกลุ่มที่เป็นกลุ่มธุรกิจกลางคืนมันจะเป็นในส่วนของผับบาร์ต่างๆสถานประกอบการต่างๆนะครับก็ออกมาบอกเหมือนกันว่า ถ้าหากว่าสั่งปิดร้านพวกนี้แล้วเนี่ยแล้วจำนวนผู้ติดเชื้อมันลดลงอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยมันก็เล็งเห็นถึงประโยชน์หรือว่าเล็งเห็นถึงผลดีของการสั่งปิดแต่มันกลายเป็นว่าในช่วงที่ผ่านมาการห้ามนั่งรับประทานอาหารภายในร้านเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งเสริมให้จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยลดลงแต่อย่างใดนะครับก็กลายเป็นว่าข้อนี้เนี่ยก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยนะครับในช่วงนี้ ข้อต่อมาเลยคือห้างสรรพสินค้านะครับจะเปิดให้บริการได้ถึงเวลา 3 ทุ่มด้วยกันนะครับหรือว่า 21 นาฬิกานะครับ โรงแรมศูนย์แสดงสินค้าศูนย์ประชุมเปิดให้บริการได้ตามปกตินะครับแต่ว่ามันก็จะไปอยู่ในข้อ 6 นะครับซึ่งข้อ 6 เนี่ยคือ การห้ามจัดกิจกรรมรวมกลุ่มเกิน 20 คนยกเว้นได้รับอนุญาตอันนี้ก็จะไปถึงในส่วนของโรงแรมศูนย์แสดงสินค้าศูนย์ประชุมนะครับถ้าหากว่าท่านจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มกันมากกว่า 20 คนเนี่ยก็ต้องมีการขออนุญาตนะครับไม่ว่าจะเป็นนอกเหนือจากโรงแรมศูนย์ประชุมแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของกองถ่ายด้วยนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีการสั่งนะครับออกมาเป็นมาตรการนะครับแล้วก็ ที่เหลือเนี่ยก็คือในเรื่องของผับบาร์แล้วก็สถานประกอบการก็ยังจะต้องปิดให้บริการตามเดิมต่อไปนะครับพื้นที่ที่มีผลบังคับใช้เนี่ยมีอยู่10พื้นที่ด้วยกันก็คือ1คือกรุงเทพมหานครนะครับนครปฐมนนทบุรีสมุทรปราการนะครับปทุมธานีสมุทรสาครนราธิวาสปัตตานียะลาแล้วก็สงขลานี่เป็นภาพรวมของสถานการณ์covid-19 ในปัจจุบันนะครับสิ่งที่เราจะต้องจับตาดูเลยนะครับหลังจากนี้เนี่ยคือ มาตรการของทางภาครัฐนะครับจะช่วยลดจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ได้หรือไม่สิ่งนี้เนี่ยมันสำคัญไม่ใช่ว่าเราสั่งปิดสั่งห้ามหรือว่าสั่งงดทำกิจกรรมต่างๆนานาแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผลที่มันออกมาเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยลดลงซึ่ง ตรงนี้เนี่ยมันก็จะสำคัญอย่างมากในเรื่องของเตียงผู้ป่วยในอนาคตนั่นเองนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า ตอนนี้เนี่ยปัญหาที่สำคัญเลยคือผู้ติดเชื้อจำนวนมากประกอบกับเตียงที่มันลดน้อยลงนะครับเนื่องจากว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยจำนวนมากขึ้นใช่ไหมครับนั่นเองเนี่ยจึงทำให้ตอนนี้เราต้องดูเลยว่ามาตรการที่ออกมาต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยให้จำนวนผู้ติดเชื้อมันลดลงหรือไม่นะครับส่วนในช่วงของสัปดาห์นี้ต้องจับตาดูเลยนะครับอีกเรื่องนึงเลยคือจะมีมาตรการอะไรออกมาเพิ่มนะครับตอนนี้เนี่ยสถานการณ์อาจจะต้องอัปเดตกันรายวันเลยทีเดียวว่าจะมีมาตรการส่วนไหนที่ออกมาเพิ่มเติมหรือไม่เพราะเราอย่าลืมว่า การออกมาตรการมาแต่ละครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการสั่งปิดสั่งงดหรือว่าสั่งจำกัดจำนวนผู้คนอะไรต่างๆนานาเนี่ย มันมีคนที่ได้รับผลกระทบและมีคนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็จะต้องดูเลยว่าภาครัฐเองเนี่ยนะครับเขาจะออกมาตรการอะไรมาเพิ่มเพื่อที่ว่าถ้าหากว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเราจะได้ตั้งรับกันได้อย่างดีนะครับไม่ใช่ว่าออกมาตอนเที่ยงคืนอีกนะครับคือจริงๆเราต้องดูเลยว่ามันจะมีมาตรการอะไรออกมาเพิ่มนะครับเราไม่รู้เลยอย่างที่ผ่านมาเนี่ยก็วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือออกมาตอนเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะตั้งรับได้ไม่ทันท่วงทีสักเท่าไหร่นะครับ สิ่งต่อมาเลยก็คือว่านอกจากมาตรการอะไรที่จะออกมาเพิ่มแล้วต้องดูเลยในเรื่องของมาตรการการช่วยเหลือ ว่าจะมีการช่วยเหลืออย่างไรคือล่าสุดเนี่ยได้มีการออกมาตรการช่วยเหลือของทางกระทรวงแรงงานที่จะออกมาช่วยผู้ประกอบการในส่วนของภาคอุตสาหกรรมการก่อสร้างหรือ อุตสาหกรรมในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นั่นเองนะครับว่าจะมีการ โคเปนะครับก็คือการช่วยออกค่าจ้างหรือว่าออกค่าแรงเนี่ย 50% นะครับซึ่งเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการละกันที่ตอนนี้เนี่ยกำลังใกล้ที่จะออกมาแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงแต่ว่าการขึ้นทะเบียนจำนวนแรงงานของท่านนะครับของผู้ประกอบการรายต่างๆเนี่ยให้เข้ามาอยู่ในระบบให้ได้มากที่สุดเพื่อที่ว่าทางกระทรวงเนี่ยเขาจะได้ทำการเยียวยาได้ตรงจุดนั่นเองนะครับส่วนในแง่ของมาตรการที่จะมาช่วยเหลือร้านอาหารเนี่ยต้องจับตากันดูอีกทีนึงเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่ามันไม่มีมาตรการอะไรที่ช่วยเหลือผู้ประกอบการเหล่านี้เลยนะครับสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับในเรื่องของความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงจากการติดเชื้อโควิด -19 นะครับการออกไปใช้ชีวิตประจำวันในเรื่องของการทำงานต่างๆเนี่ยต้องระวังเลยเพราะว่า มันก็จะไปยึดโยงกับปัญหาในเรื่องของจำนวนเตียงในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Hospital โรงพยาบาลสนามตอนนี้เนี่ยก็แน่นขนาดเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าท่านเป็นผู้ป่วยที่อยู่ในเกณฑ์สีเหลืองกับสีแดงเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะมีความยากลำบากมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการหาเตียงนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของรายได้หรือว่าหน้าที่การงานเนี่ยก็ต้องจับตาดูอีกทีนึงเลยเรื่องของมาตรการภาครัฐว่าจะมีอะไรออกมาเพิ่มเติมหรือไม่ในช่วงนี้แล้วก็ในช่วงนี้ที่มีมาตรการบางส่วนออกมาแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะต้องมีการปรับตัวกันแล้วล่ะครับว่าจะต้องมีการตั้งรับอย่างไรกับมาตรการที่ออกมานะครับแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยมาตรการต่างๆยังอยู่ในพื้นที่10จังหวัดนะครับแต่แน่นอนว่าเป็น10จังหวัดที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของพื้นที่กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลนั่นเองนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับที่กำลังเผชิญหน้าอยู่กับ โควิด -19 ในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายได้หน้าที่การงานหรือว่าในเรื่องของสุขภาพร่างกายเองนะครับเป็นกำลังใจให้จริงๆแล้วก็ต้องจับตาดูเลยว่ามาตรการจากทางภาครัฐจะมีอะไรเข้ามาช่วยเหลือพวกเราได้บ้างในช่วงนี้นะครับ ก็ ขออนุญาตรายงานข่าวเป็นข่าวแรกนะครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 นะครับก็เดี๋ยวจะเครียดกันนะครับวันนี้2ข่าวก็เอาข่าวเบาๆมาฝากกันสักนิดหนึ่งนะครับ ข่าวที่2สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการที่นะครับทางการของสหราชอาณาจักรนะครับได้ออกมาประกาศห้าม Binance นะครับ Binance เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายคริปโตเคอเรนซียักษ์ใหญ่นะครับจริงๆแล้วไม่ได้มีการแค่การทำการซื้อขายอย่างเดียวนะครับเขาก็มี service เนี่ยครบ loop เลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปิด wallet นะครับการเทรดซื้อขายคริปโตต่างๆนะครับการทำ lending ทำ DeFi farming อะไรต่างๆเนี่ยก็คือ Binance เนี่ยก็เป็นครบ loop เป็นบริษัทที่ให้บริการในด้านของ cryptocurrency แบบครบวงจรนะครับก็ล่าสุดเนี่ยทางการสหราชอาณาจักรนะครับ Financial Conduct Authority เนี่ยได้มีการออกมาประกาศ ห้ามไม่ให้ Binance นะครับทำกิจกรรมที่อยู่ภายใต้การควบคุมของทางการสหราชอาณาจักรหรือที่เรียกว่า regulated activity อีกต่อไปนะครับคือต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าตอนนี้เนี่ย คนที่ทำการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีในสหราชอาณาจักรนะครับยังสามารถเข้าไปซื้อขายคริปโตเคอเรนซีสกุลต่างๆได้อยู่เพราะว่าการเทรดการซื้อขายเนี่ยมันยังไม่มีกฎหมายที่จะมารองรับตรงนี้อย่างที่เราบอกว่ามันเป็น decentralized finance ตรงนี้เนี่ย คือคุณสามารถที่จะเข้าไปนะครับเอาสกุลเงินที่คุณถืออยู่ไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินปอนด์ดอลลาร์สกุลเงินบาทเนี่ยเข้าไปแลกเป็นสกุลเงินคริปโตได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่ากฎหมายนี้เนี่ยจะเข้ามาควบคุมนะครับการซื้อขาย crypto asset หรือว่าสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีอย่างเช่นอนุพันธ์นะครับหรือว่า derivative นะครับแต่ว่ายังสามารถแลกเปลี่ยนได้อย่างที่ผมบอกไปนะครับทีนี้เนี่ย crypto asset เนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับการลงทุนในสินทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกองทุนหรืออนุพันธ์ต่างๆนะครับแล้วก็จะรวมไปถึงการทำโฆษณาเพื่อการซื้อขายสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีมาตรการตรงนี้เนี่ยก็จะมีผลตรงนี้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย Binance ก็มาบอกนะครับว่ามาตรการดังกล่าวเนี่ยจะไม่ส่งผลต่อการทำธุรกิจในสหราชอาณาจักรโดยตรงเพราะว่า มาตรการดังกล่าวเนี่ยจะมีผลกับบริษัทลูกของ Binance ที่มีชื่อว่า Binance Market Limited นะครับซึ่งจดทะเบียนอยู่ในสหราชอาณาจักรแน่นอนว่า Binance Market Limited เนี่ยตรงนี้เขาจะทำในเรื่องของการตลาด ในสหราชอาณาจักรนั่นเองนะครับเพราะว่า ลำพังแล้วเนี่ยนะครับถ้ามี entity หรือว่ามีบริษัทที่เปิดอยู่ใน ตลาดนั้นๆเนี่ยก็จะสามารถทำการตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าแล้ว Binance Market Limited เนี่ยก็คือเป็นบริษัทลูกของ Binance Group นะครับซึ่งก็จดทะเบียนอยู่ในสหราชอาณาจักรนั่นเองนะครับแต่ว่า Binance Market Limited เนี่ยเขาไม่ได้มีการทำการซื้อขายสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ ผู้ใช้งานส่วนใหญ่เนี่ยยังซื้อขายผ่านแพลตฟอร์ม binance.com ซึ่งเป็นของ Binance Group นะครับซึ่งเป็นบริษัทแม่เนี่ยซึ่งบริษัทแม่อย่าง Binance Group เนี่ยตอนนี้จดทะเบียนอยู่ที่หมู่เกาะเคแมนนั่นเองนะครับ คือกระแสตอนนี้เนี่ยของคริปโตต้องยอมรับเลยว่าตอนนี้กำลังได้รับการกดดันจากทางภาครัฐจากประเทศต่างๆอย่างหนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่จีนเองที่จีนตอนนี้เนี่ยประกาศแบนในส่วนของ crypto mining หรือการทำเหมืองขุดคริปโตแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศญี่ปุ่นหรือว่าสหรัฐอเมริกาเองตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีการออกมาตรการที่จะเข้ามาควบคุมในเรื่องของการเทรดคริปโตเคอเรนซีหรือว่าสินทรัพย์ดิจิทัลมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะเป็น Decentralized Finance แต่ว่ามูลค่าของคริปโตเคอเรนซีต่างๆเนี่ยยังมีผลพวงแล้วก็ยังมีเขาเรียกว่าความเชื่อมั่นของคนที่เข้าไปเทรดในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยยังผูกมัดอยู่กับมาตรการของทางภาครัฐอยู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ในตอนนี้เนี่ยใครที่กำลังลงทุนอยู่ในคริปโตเคอเรนซีต่างๆก็จับตากันดูให้ดีนะครับมันอาจจะมีความผันผวนค่อนข้างมากนะครับจริงๆแล้วมันมีความผันผวนอยู่แล้วนะครับในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยแต่ว่าก็ลองดูอีกทีนึงว่าเราไม่รู้นะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้ศึกษาแล้วก็ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้กระแสในเรื่องของการเข้ามาควบคุมตลาดคริปโตเคอเรนซีของทางภาครัฐในประเทศต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะมีมาให้ได้ยินกันอยู่บ่อยครั้งแล้วนะครับก็มาฝากกันนะครับ สำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้ครับเราไปดูกันที่การแข่งขันตูร์เดอฟรองซ์กันบ้างนะครับถ้าหากว่าใครที่ในช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยได้เสพข่าวกีฬามาก็จะเห็นนะครับว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับในการแข่งขันตูร์เดอฟรองซ์นะครับที่มีแฟนกีฬานะครับคนหนึ่งนะครับเป็นสุภาพสตรีนะครับที่ถือป้ายแล้วก็เหมือนกับว่าอยากจะออกกล้องนะครับถ่ายทอดสดต่างๆเนี่ยแล้วก็ดันไปยืนขวางอยู่ใน track ที่เขาทำการแข่งขันการปั่นจักรยานทางไกลในครั้งนี้นะครับจนทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้นักแข่งนะครับที่มีชื่อว่าโทนี่มาตินนะครับจากทีมจัมโบ้วิสมานะครับซึ่งก็ ชนเข้าไปนะครับกับแฟนกีฬารายนี้นะครับจนทำให้ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเกิดเป็นอุบัติเหตุที่มีนักกีฬาหลายๆท่านเนี่ยก็ชนกันตามๆไปนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเป็นช่วงของการ grouping นะครับที่นักกีฬาเนี่ยเขาจะ save พลังงานเพื่อที่จะนำไปใช้ในช่วงของระยะทางที่มีความสำคัญที่ต้องใช้พลังงานสูงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจึงทำให้นักกีฬาหลายๆคนเนี่ยก็นะครับถูกขวางแล้วก็ถูกชนล้มลงนะครับจนทำให้มีนักกีฬาถึง3คนต้องถอนตัวจากการแข่งขันซึ่งสื่อกีฬาหลายๆเจ้าเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุหรือครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับที่ส่งผลต่อการแข่งขันแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาถึง25กิโลเมตรนะครับกว่าจะกลับมา regroup กันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยทางการของฝรั่งเศสเองก็กำลังอยู่ในช่วงของการสืบสวนนะครับหาสาเหตุแล้วก็กำลังตามหาตัวของผู้ที่ ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับโดยข้อกล่าวหาที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ยก็คือเป็นการละเมิดข้อบังคับด้านความปลอดภัยโดยเจตนานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทางคณะผู้จัดการแข่งขันตูร์เดอฟรองซ์เนี่ยก็ได้ทำการยื่นเรื่องไปที่ทางการฝรั่งเศสแล้วก็ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการ สืบสวนนะครับแล้วก็หาผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยมาลงโทษให้ได้นะครับก็แน่นอนนะครับถือได้ว่า การเข้าชมกีฬาบางทีเนี่ยเราต้องปฏิบัตินะครับตามข้อบังคับของคณะผู้จัดการแข่งขันอย่างเคร่งครัดนะครับอย่าลืมว่า หลายๆกีฬาเนี่ยเขาก็จะต้องมี requirement ที่แตกต่างกันนะครับอย่างเช่นอย่างกีฬาสนุกเกอร์เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้าไปร่วมชมรับชมอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องนั่งเงียบๆนะครับเพื่อที่จะให้นักกีฬาเนี่ยมีสมาธิแล้วก็มีโฟกัสในการแข่งขันนะครับหรือว่าอย่างเช่นกีฬากอล์ฟนะครับเช่นเดียวกันก็ในช่วงก่อนที่นักกีฬากอล์ฟเนี่ยจะทำการตีลูกกอล์ฟนะครับผมไม่ใช่นักกอล์ฟก็อาจจะพูดผิดพูดถูกนะครับก็อาจจะต้องงดการส่งเสียงต่างๆเพื่อที่จะให้นักกีฬาเนี่ยสามารถที่จะมีสมาธิกับการแข่งขันได้ 100% นะครับอันนี้ก็เอามาฝากกันนะครับคือแน่นอนว่า Tour de France เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งรายการที่เป็นรายการแข่งขันระดับเมเจอร์นะครับเป็นการแข่งขันจักรยานทางไกลที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันมีความเสียหายทางด้านของธุรกิจอยู่แล้วแน่นอนว่าทีมที่ส่งแข่งเนี่ยนะครับมันมีเรื่องของผลการแข่งขันที่มันจะส่งผลต่อการดำเนินธุรกิจต่างๆแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าตามหาตัวกันให้ว่อนเลยนะครับสำหรับคนที่เข้าไปยืนใน track การแข่งขัน Tour de France ในครั้งนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เกิดขึ้นในวงการกีฬาในช่วงนี้นะครับก็นี่คือทั้งหมดของการรายงานข่าว Mission News ประจำวันนี้นะครับก่อนที่จะจากลากันในวันนี้นะครับคือวันศุกร์นี้ไม่ได้มีใครเข้ามาคอมเมนต์นะครับอาจจะเครียดกันในเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับก็ก่อนที่จะจากกันวันนี้เนี่ยขอขอบคุณนะครับ SCB นะครับธนาคารไทยพาณิชย์ที่เข้ามาสนับสนุนรายการ Mission News ของเรานะครับก็ขอให้SCB นะครับอยู่กับเราไปนานๆแล้วก็ขอฝากให้ทางธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ฟังทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับใครที่มีข้อมูลตรงไหนอยากจะร่วมพูดคุยเพิ่มเติมเนี่ยสามารถที่จะร่วมพูดคุยในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของเรามาโดยตลอดนะครับยังไงพบกันอีกทีนึงในวันพรุ่งนี้นะครับจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยทีมงาน Mission to the Moon ทุกคนนะครับไปฉีดวัคซีนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งวันที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องพักผ่อนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะมาพร้อมกับรายการ Mission News Insider นะครับจะนำเรื่องราวอะไรมาเจาะลึกกันก็ขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission News.